สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปขายมัน เมื่อวานขุดมันครับพี่น้องครับ บ่ค่อยได้ตอบโทรศัพท์พี่น้องครับ นี่แหละก็มันอยู่หลังเฮือนนะครับพี่น้องครับ น้ำท่วม มื้อนี้ก็ให้ช่างบอยนะครับ พาไปขายนะครับ ก็ได้บ่หลายครับพี่น้องครับ ได้สองรถกระบะครับ คันนี้ใส่บ่ได้หลายนะครับ แหนบบ่ดีนะครับพี่น้องคันนี้ ครับพี่น้องครับ ไปโรงงานมันเลยครับพี่น้อง มันสิได้จักบาทครับ มันส่ำนี้นะครับ ขุดมาก็ประมาณหว่างบ่ฮอดครึ่งไร่ครับพี่น้องครับ พื้นที่อยู่หลังเฮือนครับ เอาไปโรงงานมันเลยครับพี่น้องครับ สิได้จักบาท ครับ ข้าวปีนี้ครับพี่น้องครับ ก็รู้สึกว่าสิงามอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับข้าวปีนี้ นี่ครับ ฝนก็ดีครับพี่น้องปีนี้ อันนี้หญ้าครับพี่น้องครับ เพิ่นปลูกไว้ขายนะครับ เอาไว้ขายยามแล้งก็ถือว่ารายได้ดีครับพี่น้องครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ครับ มาฮอดโรงงานแล้วครับพี่น้องครับ ก็ผ่านป้อมยามนะครับ เอาบัตรคิวซะก่อนนะครับ บัตรคิวก็คิวที่ 15 อันนี้เป็นหม่องอิหยังเพิ่นนะ นี่ครับ โรงงานเพิ่นครับ นี่ครับ ก็เพิ่นว่าจั่งใด
พารถใหญ่ลงมาก่อน ดับเครื่องก่อน
โอ้ ดับเครื่องซะก่อน ครับ มาฮอดหม่องนี้นะครับ ก็สิเป็นหม่องวัดค่าแป้งนะครับ เราต้องมาวัดค่าแป้งซะก่อนนะครับ แล้วก็จอดถ่านะครับ รถใหญ่นะครับ รถพ่วงหลายนะครับมื้อนี้ ก็ถ่าซะก่อนนะครับ
นี่เปอร์เซ็นต์แป้ง
อันนี้นี่ราคาเต็มแล้ววะตัวนี้นะ อันนี้ราคาเต็มครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ครับ ค่าแป้งนะครับ 25% นะครับ ก็ 3 บาท 30 นี่ครับ ตามนี้นะครับพี่น้องครับ คัน 29% นี่ได้ 3 บาท 50 เนาะ 30% นี่จั่งได้เต็มเนาะ นี่ครับ มาวัดค่าแป้งซะก่อนครับพี่น้องครับ หม่องเพิ่นวัดค่าแป้งนะครับ ครับ รถพ่วงหลายครับมื้อนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ของโรงงานนะครับ โรงงานมันนะครับ เอาแป้งไปตรวจนะครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งสิได้จักเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าแป้ง 16 เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ 16 เปอร์เซ็นต์นี่จักบาท
2 บาท 40 ตังค์
นี่ 2 บาท 45 บ่ 2 บาท 45 สตางค์ครับ เอายังไคดีกว่าบ่ได้พอบาทเนาะ ดีกว่าบ่ได้พอบาทครับพี่น้องครับ มันน้ำท่วม ครับ มาขึ้นตาชั่งครับบัดนี้ครับ นี่ครับเป็นตาชั่งนะครับ ครับ ขึ้นตาชั่งครับพี่น้องครับ ตาชั่งขาเข้านะครับ ก็ลงจากตาชั่งมาแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้สิเอามันไป เอาไปเทเนาะ เอามันไปเทครับ ไปเข้าเครื่องร่อนนั่นแหละ นี่ครับ รถเพิ่นถ้าเอาอันนี้ขี้แป้งบ่ตัวนี้นะ เอาขี้ดินที่ร่อนออกมาเนาะตัวนี้เนาะ นี่เศษดินเนาะ ครับ นี่ครับ โรงงานเพิ่นครับ ครับ อันนี้เป็นหม่องเอามันมาลงครับพี่น้องครับ พอเอามันมาลงแล้วนะครับ เฮาก็สิไปถ่าเอาเศษดินเศษหยังนะครับ อยู่แถวพุ้นนะครับ รถเพิ่นสิจอดถ่าเอาเศษดินอยู่พุ้นนะครับ นี่ครับ อัน เฮาก็มานั่งถ่าคิวอยู่หม่องพี้ครับพี่น้องครับ ถ่าคิว นี่ครับ ภาพบรรยากาศโรงงานเพิ่นครับพี่น้องครับ ก็สิมีสายพานลำเลียงนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งโรงงานมันมื้อนี้ ครับ เอามันเทครับบัดนี้ ครับ เฮาต้องรอให้ตัวนี้ขึ้นไปหมดก่อนครับ จั่งสิเทได้ครับ ช่างบอยเปิดท้ายแล้วครับ บ่ลงครับพี่น้อง ครับ เศษขี้มันนะครับ ครับ ได้เศษขี้มันแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็กลับไปชั่งครับ กลับไปขึ้นตาชั่งขาออกนะครับ ก็สิฮู้ว่าเงินเฮาได้จักบาท คันข้างหน้านี่เป็นรถช่างบอยครับ ขายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบัดนี้ มีอยู่สองบิลเนาะ อันนี้ได้
ได้ 1,700
อันนี้ได้ 1,700
ของเรามัน
ตัวนั้นได้เท่าไหร่
16 แต่ว่าบ่ได้มี
อันนี้ได้ 1,564 บาท รวมกันก็เป็น 3,000 กว่าบาทเนาะ 3,300 พอได้ค่าหมูกระทะครับพี่น้องครับ
บ่ได้คือกันเด้อ ราคาแป้งนี่ สองบิลนะ บ่ได้คือกัน
ไปเบิ่งนะคะ
จะเบิ่งนี่
ใช่
นี่จะเบิ่งไอ้สองบิลเนาะ อันนี้ นี่
เอ้า กะถืกละเด้
2 บาท 65 อันนี้ได้ 2 บาท 65 คือกัน
2 บาท 5
นั่นเลย
65
ตัวนี้แป้ง
เฉลี่ยแป้ง
แป้ง
16.5
16.5
เปอร์เซ็นต์ 16 ตัวนี้ 16 เปอร์เซ็นต์พอดี
ตัวนี้ 16 17 ได้นี่
ตัวนี้ 16 17 อันนี้
ครับ 16 คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
โอ้ย เฮาได้หลายกว่าเด้ เฮาได้